นะคะอันนี้เราก็จะไป อ่ารดถั่วฝักยาวนะคะ โอ้ยหกไหลหมดเสียดายเนี่ยลงให้มันลงต้นพริกเสียดายอ่าดูนะเราถั่วเราก็จะมีสองแปลงนะคะ เดี๋ยวเราจะให้น้องซันนะคะลด ลดแค่แปลงเดียวนะ จะเห็นความแตกต่างนะคะ อ่าลดเลยค่ะ เนี่ยเห็นไหมเราก็เห็นถั่วสองแปลงนะเดี๋ยวเรามาดูเรื่องของผลผลิตเวลามันออกลูกมานะคะจะเห็นความแตกต่างมากๆเลย นะ อ่าลดเลยค่ะโล นั่นแหละลดให้หมดเลย นะคะ โอเค เรามาเทใหม่น้องซันเอาไปลด ผักมั่งทีนี้ นะลดลดผักบุ้ง อ่าเราจะลดได้พืชทุกพืชนะคะอ่ะ มาลดผักบุ้ง เนี่ยค่ะ อันนี้ก็จะเป็นแปลงผักบุ้งนะคะ เราจะเห็นได้ว่าผักบุ้งเนี่ยถ้ามันก็จะไม่ค่อยเขาเรียกว่าทอดทอดยอดเท่าไหร่นะ อ่า โอเค แล้วก็เตรียมรดมะเขือด้วยน้องซันมะเขือแถบเนี้ยเดี๋ยวอีกแถบหนึ่งเราไม่ต้องรด ไปเทมาหมดเลยค่ะถังนั้น อืม